พร้อม เริ่มศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับมาดูคู่แรกของ ตะกร้อครับแบ็กสี่สิบคู่หน้าขาวนะครับด้านหน้าเฟรมก็จะเป็น ทรงพลวิทยานะครับเจอกับเสี่ยดุ๊กเมืองกาญนะครับ คู่แรกกำลังทำการแข่งขันนะครับ
หนึ่งศูนย์
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดกาญครับ เป็นงานประจำปีปิดรอยพระพุทธบาทครับของวัดเขาสะพายแร้งครับโอ้โหครับ เสิร์ฟดีมากฮะ เสิร์ฟหลังเท้านะครับเตชัยภูมิหัวปิวเลยครับลูกนี้ฮะ
ศูนย์สอง
มาดูครับชุดสิบสี่ปีของทรงพลวิทยาครับ
เสียดุ๊กได้แต้ม สองหนึ่ง
สองลุง มาดูเกมเสิร์ฟครับทรงพลครับเสิร์ฟหลังเท้าไปยังเปิดได้ครับเสี่ยดุ๊กยกมา เตะชัยภูมิเตะย้อนฮะ
ได้แต้ม สองเท่า
แต้มสองต่อสองครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับเสี่ยดุ๊กปั่นมายังเปิดได้ครับทรงพลยกมาอย่างนี้ก็ เตะติดบล็อกครับ ครับลงนี้ล้นไปครับเตะชัยภูมิตีหัวเลยฮะ สวัสดีครับพี่โป้งราชบุรีครับทรงพลครับเตะคู่แรกเลยครับชุดนี้ครับตึงจัดเลยฮะ
สองสาม
แต้มสองต่อสามครับ มาดูเกมเสิร์ฟทรงพลครับเสิร์ฟหลังเท้าไปครับยังเปิดได้ครับเสี่ยดุ๊ก ยกจ่ายเข้ามาเตะชัยภูมิเตะไม่ข้ามนะครับ เกมเสิร์ฟบอกเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สดหรือจะบดเก่าครับมาดูครับคู่นี้ฮะ สามเท่าครับ เสี่ยดุ๊กเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับตัวยกทรงพลยกมาอย่างนี้ เตะเต็มบล็อกครับโอ้โหฮะ
สามสี่
แต้มสามต่อสี่ครับ เสิร์ฟหลังเท้าไปลูกนี้ครับออกนะฮะ
ลูกได้แต้ม ห้าสาม
แต้มตรงนี้ครับห้าต่อสามครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟลูกนี้ออกเลยครับ ถ้าเป็นสี่สิบเสิร์ฟครับเสิร์ฟข้างเท้านะครับไม่มีหลังเท้าครับแต่เป็นเยาวชนเสิร์ฟหลังเท้าได้นะฮะ
สี่ห้า
มาดูเกมเสิร์ฟครับ ทรงพลวิทยา เสิร์ฟหยอดไปตรงนี้เตะเปิดได้ครับ ยกจ่ายเข้ามา เตะท่วมเลยฮะลูกนี้ฮะ
เจดุกได้แต้ม หกสี่
แต้มหกต่อสี่ครับ
ทรงพลได้แต้ม ห้าหก
แต้มห้าต่อหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับทรงพลวิทยาเสิร์ฟไปลูกนี้เป็นแต้มเลยครับโอ้โหครับ
พลได้แต้ม
ไม่แรงครับแต่ได้แต้มฮะ วันนี้รวมซุปเปอร์สตาร์มาทั้งนั้นครับของทีมเมืองกาญครับ ทรงพลยกมาโอ้โหอย่างนี้ครับเตะท่วมเลยครับโอ้โห สดจริงๆครับวัยรุ่นฮะ
เจ็ด หก เจ็ดหก
แต้มเลยครับเจ็ดต่อหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟทรงพลครับเสิร์ฟไปแล้วครับหลังเท้าเขายังเปิดได้ครับ ยกมา โอ้โหเตะหายเลยครับ สวัสดีครับพี่ประสิทธิ์เรือนทองนะฮะ วันนี้เราอยู่ที่เมืองกาญครับวัดเขาสะพายแรงนะครับ คู่แรกกำลังทำการแข่งขันครับ เสิร์ฟตัดหยอดมาลูกนี้โอ้โหตัดหัวเน็ตครับ
ลุกได้แต้ม
เป็นแต้มของเสี่ยดุ๊กฮะ แลกกันคนละทีครับ
เจ็ดแปด
แต้มเจ็ดต่อแปดครับกีฬานครปฐมมาไหมครับไม่ได้มาครับมาแต่สุพรรณกับราชบุรีฮะ
เสียดุกได้แต้ม เก้าเจ็ด
เก้าต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟมาแล้วครับยังเปิดได้ครับยกไปตรงนี้ล้นครับ เตะชัยภูมิตีหัวนะครับลูกนี้เป็นแต้มเลยนะฮะ
เจ็ดสิบ
แต้มเจ็ดต่อสิบครับ เสิร์ฟหลังเท้าไปไม่ข้ามเลยฮะ
เสียดุกได้แต้ม ทรงพลขอเวลานอก
ครับทรงพลขอเวลานอกนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รอดูบอสกล้องอีกทีครับโอเคได้เลยครับพี่โป้งครับเดี๋ยวรอดูได้เลยฮะ <laughs>
เหลือสามสิบ ครับทางด้านของคู่ต่อไปครับทีมงานของอาจารย์เปิงสั่งลุยครับกับทางด้านของซุปแม่พานครับนักกีฬาครับคู่ที่สองให้นักกีฬาเตรียมตัวครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของผู้จัดการทีมครับ รับใบส่งรายชื่อให้ผมด้วยครับ ยาลงสนาม พร้อม สิบเอ็ด เจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับเซตแรกอยู่นะฮะ มาดูเกมเสิร์ฟครับแจ็คนครปฐมครับ หาครับเป็นแต้มอีกแล้วฮะ
เสียลุกในแต้ม เจ็ดสิบสอง
แต้มเจ็ดต่อสิบสองครับ มาดูเกมเสิร์ฟทรงพลครับจะแก้เกมยังไงครับลูกนี้เตชัยภูมิเปิดนะครับยกมาอย่างนี้ โอ้โหครับลูกนี้ช็อตจัดเลยฮะ
พลในแต้ม สิบสองแปด
สิบสองต่อแปดครับ เสิร์ฟตัดหยอดมาครับทรงพลเปิดได้ครับเล่นเองนะครับจังหวะนี้ยกมาอย่างนี้ไม่มีบล็อกอ้าวครับเรียบร้อยดีฮะ
เสียลุกในแต้ม
ตัวเตะพลาดเลยครับจังหวะนี้ฮะ
แปดสิบสาม
แปดต่อสิบสามครับ เสิร์ฟหลังเท้าไปลูกนี้ออกนะฮะ
เสียลุกได้แต้ม มีแต้มเดียวเกม สิบสี่แปด
สิบสี่ต่อแปดครับแต้มเดียวเกมครับเซตแรกนะครับเสิร์ฟมาซ้ายสุดไม่ข้ามนะ
สองคนได้แต้ม เก้าสิบสี่
เก้าต่อสิบสี่ครับ ฝั่งเสียดุกขึ้นแท่นแล้วนะฮะ เสิร์ฟหลังเท้าไปลูกนี้เปิดได้ครับเสียดุกครับยกจ่ายมาอย่างนี้เตะชัยภูมิเตะท่วมฮะ
เสียดุกได้แต้ม
ครับเซตแรกเป็นของเสียดุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในเซตที่สองครับ วันนี้ก็จะมีการแข่งขันประมาณสิบแปดทีมนะครับเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ นักกีฬาระดับแนวหน้าทั้งนั้นครับ นัทสระบุรีครับมาแน่นอนนะฮะแม็กเมืองกาญนะฮะ
ใบรายชื่อสำคัญนะครับ ส่งเท่าไหน
ยังไม่พยายามไม่ไม่ไม่
เติมไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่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 
แล้วก็ น้องครับของ ทรงพลครับเดี๋ยวมาเขียนในใบใบใหม่ให้พี่หน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ใส่ใบเล็กมาตอนนี้เราทำใบใหม่มาแล้วเรียบร้อยครับ ส่วนของเสียดุ๊กครับเดี๋ยวขออนุญาตเติมรายชื่อให้ครบอีกอีกสองท่านนะครับ
พาลูกพี่มาด้วยไหม
ตอนนี้เติมมาส่งรายชื่อมาแค่สามคนเองนะครับเดี๋ยวพอจะ
อาร์มมาด้วยไหม อาร์มมาด้วยป่ะ
เดี๋ยวเกมจบไปแล้วเนี่ยมันเติมไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่มาเหรอเตะคู่ไหนคู่สองเหรอ โอ้โหชุดนี้เต็มเกิน
ต่อไปเป็นการแข่งขันเซตที่สอง ทรงพลเป็นฝ่ายส่งลูกกีฬาลงสนาม
มาครับมาชมกันต่อในเซตที่สองนะครับ ด้านหน้าเฟรมครับเป็นของเสี่ยดุ๊กเมืองกาญนะครับ
เริ่มศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์ครับมาดูลูกแรกครับ เสิร์ฟหลังเท้ามาครับไปเปิดหลุดเลยครับจังหวะนี้ครับ
ทรงพลได้แต้ม ศูนย์หนึ่ง
แต้มศูนย์ต่อหนึ่งครับ เสี่ยดุ๊กเสิร์ฟไปครับยังเปิดได้ครับทรงพลจ็อกยกมา ลูกนี้แก้ไขได้ดีครับ
ทรงพลได้แต้ม สองศูนย์
เสิร์ฟหลังเท้ามาโอ้โหเป็นแต้มอีกแล้วครับหลังเท้าตัดหัวเน็ตครับจังหวะนี้
ทรงพลได้แต้ม ศูนย์สาม
ตัดย้อนไปทรงพลยังเปิดได้ครับยกมาลูกนี้ล้นครับเต้ชัยภูมิตีหัวนะครับดาบเดียวครับเรียบร้อยดีฮะ
เสียดุกได้แต้ม สามหนึ่ง
แต้มสามต่อหนึ่งครับทรงพลนำอยู่สองแต้มครับเสิร์ฟหลังเท้ามาลูกนี้ไม่ข้ามครับ
เสียดุกได้แต้ม
คู่นี้เป็นคู่แรกครับผม
สองสาม
แต้มสองต่อสามครับ เสิร์ฟไปซ้ายสุดเป็นแต้มทันทีครับไปหาตัวยกเลยครับ
เสียดุกได้แต้ม สอง สามเท่า
สามต่อสามครับมาดูเกมเสิร์ฟทรงพลครับเสิร์ฟลูกนี้ติดเน็ตเลยฮะลูกนี้
เสียดุกได้แต้ม สี่สาม
แต้มสี่ต่อสามครับเสิร์ฟตัดหยอดไปตรงนี้ยังเปิดได้ครับทรงพลยกมาอย่างนี้ก็ ท่วมหรือเปล่าครับโอ้โหท่วมครับแต่ติด
พลได้แต้ม
ข้างหลังนะฮะ
สี่เท่า
อ่าครับแต้มสี่เท่าครับ อ่ายังเปิดได้ครับเสียดูครับยกมาอย่างนี้ไปเตะดีครับ
เสียดุกได้แต้ม
มีไหมครับ
เตะเปล่าเนี่ย เตะคือคู่ใครเนี่ยอยู่ โอ้โห
ถ้าสวัสดีพี่ตองเป็นแบ็คเหรอ
ห้า สี่
โอ้โหเต็ม สวัสดีอาจารย์ชายด้วยนะครับ นี่ครับสวัสดีฮะ เจ้าทรงพลตั้งเตะโดนเกี่ยวครับลูกนี้แก้ไขเตะชัยภูมิแปะข้ามไปครับ
จอม ไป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  จอมเดี๋ยวยอด
อ่าครับลูกนี้ครับทรงพล เตะหายครับ
เสียทรงพลได้แต้ม
ดีดี
มีแต่จอมยุทธทั้งนั้นวันนี้
ห้าเท่า
ห้าต่อห้าครับเซตที่สองเลยครับ เสิร์ฟมายังเปิดได้สบายครับ ยกมาเตะชัยภูมิตีหัวครับ
เสียดุกได้แต้ม หกห้า
แต้มต่อหกต่อห้าครับเสิร์ฟไปเข้าช่องระหว่างใจครับเรียบร้อยดีครับ
เสียดุกได้แต้ม แบ็คครับแบ็ค
เสิร์ฟมันคนไม่มีแรงอ่ะพี่แจ็ค เสิร์ฟมันคนไม่มีแรงเลย
ไม่ใช่ถามลองปองแปงอยู่คู่แรกด้วยเนี่ย
ปกติมาไม่เคยเจอคู่แรกเลยนะ
สอง ห้าเจ็ด
แต้มห้าต่อเจ็ดครับ ส่งผลเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับเสียดูครับยกไปเตชัยภูมิแตะหยอดครับ
เสียดุกได้แต้ม แปดห้า
อ่าครับส่งผลเปิดได้ครับยกมาอย่างนี้ ยังเตะได้ดีครับ
เสียทรงพลได้แต้ม พร้อม หกแปด
หกต่อแปดครับทรงพลตามอยู่สองแต้มครับตัดหยอดมาลูกนี้เตะเปิดได้ครับ ยกไปลูกนี้เตะท่วมเลยครับ
เสียดูเป็นแต้ม เก้าหก
แต้มเก้าต่อหกแล้วนะครับ ยังเปิดได้ครับทรงพลยกจ่ายมาอย่างนี้ตัวเตะห้อยรอเลยครับโอ้โหครับ
เสียส่งผลได้แต้ม
เตะดีครับ
พร้อม เจ็ดเก้า
แต้มเจ็ดต่อเก้าครับ ส่งผงเสิร์ฟมาครับช่องซ้ายยังเปิดได้ครับยกเองจังหวะนี้เตะดีครับ
เสียลูกไปแต้ม สิบเจ็ด
แต้มสิบต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟปั่นหยอดไปทรงพลยังเปิดได้ครับยกมาอย่างนี้ เตะดีครับ
ส่งผลได้แต้ม
ครับผม
แปดสิบ
แต้มแปดต่อสิบครับห่างอยู่แค่สองแต้มนะครับ เปิดมาอย่างนี้ครับยังเปิดได้ครับเสียดุกมายังไงครับลูกนี้ไกลครับยัง เตะพัดบล็อกออกนะครับ
บล็อกเสีย เสียลูกได้แต้ม สิบเอ็ด แปด
สิบเอ็ดต่อแปดครับ ครับทรงพลเปิดหัวลูกนี้ยกมาอย่างนี้ ติดบล็อกครับว่าไงครับลูกนี้ครับ ตังทอนครับหยอดไม่ข้ามนะครับโอ้โหครับลูกนี้ไกลนะฮะ
เก้า สิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับ มาดูเกมเสิร์ฟทรงพลวิทยาครับตัดหยอดโอ้โหเป็นแต้มทันทีครับลูกนี้ฮะ
ส่งผลได้แต้ม
ลองหน้าเท้าดีมากครับ
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบครับ อ่าครับทรงพลว่าไงครับลูกนี้ครับลูกนี้ล้นครับโอ้โหเตะไวเลยครับ
ส่งผลได้แต้ม
ลูกนี้กรรมการบอกไม่เวอร์นะครับ
สิบเอ็ด เท่า
สิบเอ็ดเท่าแล้วนะครับสามทันแล้วครับทรงพลวิทยา เปิดมาเข้าช่องยังเปิดได้ครับโอ้โหตัวยกแน่นจัดครับยกมาอย่างนี้ เฮ้ยหมาอยู่นะครับดาบที่สองครับว่ายังไงครับเสียดุก โอ้โหลูกนี้ไม่ได้เกี่ยวแน่นอนครับ
เดี๋ยวดูกันแพ้
พี่แจ็คเปิดทิ้ง ยังเหนียวอยู่ไว้แล้วซ้าย
สิบสองสิบเอ็ด
สิบสองสิบเอ็ดครับ เสียดุกเสิร์ฟไปเอายังเปิดได้ครับทรงพลลูกนี้ว่ายังครับ โอ้โหเตะฉีกซ้ายทันทีครับ
พลได้แต้ม
ยังล็อกอยู่นะครับ แต้มสำคัญครับช่วงปลายเซตนะฮะ
เปิดนอกวันนี้ เปิดนอกวัน จาน จานเปิดนอก
ทีมเสียดุกขอเวลานอก ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อครับงานปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองครับวัดเขาสะพายแร้งครับซึ่งพระของการแข่งขัน นะครับในปีนี้ครั้งนี้ครับก็จะบอกว่ากับพวกเราครับทีมงานของกลุ่มคนนักกีฬาเซปักตะกร้อสนามแย้นะครับยินดีต้อนรับนักกีฬาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคณะของผู้จัดการทีมน้องๆนักกีฬาครับรวมถึงคณะของผู้ติดตามครับสำหรับคณะของ
เดี๋ยวคู่ที่สองตึงแน่นอนครับใครรอชมอยู่นะครับกรุงเทพทนก็ชุดหน้าครับ
กิจกรรมเซปักตะกร้อนะครับเราได้มาทั้งหมด สิบแปดทีมนะครับสิบแปดทีมเราแข่งขันระบบของสองในสามเซตนะครับสิบห้าคะแนนครับ
ซีบีทนะครับ กับบังโดกรุงเทพทนนะฮะ
ก็รบกวนนะครับผู้จัดการทีมหรือนักกีฬาครับส่งใบรายชื่อนะครับรุ่นของเยาวชนนะครับเยาวชนนี่ก็เป็นระบบของโอเพนส่วนรุ่นพี่ครับประชาชนนั้นก็จะมีระเบียบการเล็กน้อยนะครับ
หมดเวลาครับ การลงสนาม
แล้วก่อนนะเต้
พร้อม สิบสองเท่า
สิบสองเท่าครับแต้มสำคัญแล้วนะครับ ต้องละเอียดแล้วนะครับเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้ยังเปิดได้ครับ
โรยโรย
เสียดุกกว่ายังครับลูกนี้ครับ โอ้โหเตะเทภูมิเตะฉีกทันทีครับ
เดี๋ยวดูไปแต้ สิบสามสิบสอง
สิบสามต่อสิบสองครับ อ่าครับทรงพลยังเปิดได้ครับยกมาอย่างนี้ เตะหายเหมือนกันครับโอ้โหแลกกันคนละทีครับ สุดยอดครับทรงพลชุดนี้ฮะ ไม่กลัวรุ่นพี่แน่นอนครับชุดนี้ครับ ประสบการณ์ครับ
สิบสามเท่า
สิบสาม สิบสามครับ ทรงพลวิทยาเสิร์ฟตัดยอดโอ้โหลูกนี้คิดดีนะครับ
เตะลูกแต้ม
แต่จังหวะไม่ได้นะครับ
พี่แจ็คเทเลยนะ เช็คขวาเลย
อีกแต้มเดียวเกม สิบสี่สิบสาม
สิบสี่ สิบสามครับแต้มเดียวเกมเลยหรือเปล่าครับเสิร์ฟไปหาตัวยกครับตัวยกยังเซครับยกล้นนี้เต้ชัยภูมิตีหัว
สองคนได้แต้ม
มาครับสิบสี่เท่าจนได้นะฮะ จะมีเซตสามหรือจะจบสองต่อศูนย์เซตครับ
ดิว สิบเจ็ดแต้มนะครับ สิบสี่เท่า
สิบสี่เท่าครับ เอาแล้วครับเสิร์ฟไม่ข้ามครับทรงพลครับ
สิบห้าสิบสี่
สิบห้า สิบสี่ครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเป็นแต้มทันทีครับ
เดี๋ยวดูได้แต้ม
<laughs>
เนี่ยหัวระเบิดแน่เลยมึง
ดึงตัวมาจากโน่นเลยหรือว่าไง
พ่อไปดู มึงจะชงให้น้องที่มึงกลาง
แต้มเกม สิบสี่สิบหก
สิบสี่ สิบหกครับแต้มเดียวเกมนะครับ เอาครับเป็นเสี่ยดุ๊กเมืองกาญครับชนะไปสองต่อศูนย์เซตครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในคู่ที่สองครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
สองต่อหนึ่งเซตนักกีฬาสัมผัสมือ